การดูแลผู้ป่วยหลังเจาะคอค่ะหลังจากผ่าตัดเจาะคอแล้วนะคะ ในผู้ป่วยค่ะ จะต้องดูแลรักษาตัวเองอย่างไรนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดภาวะแทรกซ้อนค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ พี่น้องจะนำวิธีการการดูแลผู้ป่วยหลังจากเจาะคอแล้วมาบอกนะคะว่าจะต้องดูแลอย่างไรค่ะ ค่ะหลังจากผ่าตัดเจาะคอแล้วนะคะ ผู้ป่วยต้องดูแลรักษาตัวเองค่ะ เพื่อลดภาวะแทรกซ้อนนะคะ ด้วยวิธีการดังนี้ค่ะ ค่ะ1การพูดนะคะ การเปล่งเสียงพูดจะไม่เป็นอย่างปกติแล้วค่ะ โดยที่ผู้ป่วยค่ะสามารถแก้ไขได้ โดยใช้วาล์วในการเปิดปิดนะคะ ที่ปลายท่อหลอดลมค่ะ ซึ่งจะทำให้ผู้ป่วยเปล่งเสียงโต้ตอบได้ตามปกตินะคะ 2. การรับประทานอาหารค่ะ หลังจากเจาะคอระยะแรก ๆนะคะ ผู้ป่วยจะไม่สามารถกลืนอาหารได้ปกติค่ะ แต่เมื่อผ่านไปสักระยะหนึ่งนะคะ ก็สามารถที่จะฝึกกลืนได้ค่ะ โดยเริ่มจากการจิบน้ำทีละนิดทีละนิดนะคะ 3 ค่ะ การทำกิจกรรมต่างๆค่ะ ผู้ป่วยสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกตินะคะ แต่โดยในระยะ 6 เดือนแรกค่ะ ผู้ป่วยจะต้องหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่จะใช้แรงมากค่ะ และต้องดูแลแผลบริเวณเจาะคอให้สะอาดและแห้งนะคะ 4 นะคะ ต้องดูแลร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอค่ะ หลีกเลี่ยงการไปในบริเวณที่มีอากาศเย็นจัดหรือแห้งจัดค่ะ 5 ค่ะ พยายามไม่ให้สิ่งแปลกปลอมหรือฝุ่นนะคะ เข้าไปในท่อเจาะคอค่ะ เราควรใช้ผ้าปิดบริเวณคอนะคะ เมื่อออกจากบ้านค่ะ 6 นะคะทำความสะอาดแผลบริเวณที่เจาะคอค่ะ และควรทำความสะอาดสายดูดเสมหะนะคะ และท่อเจาะคอด้วยค่ะ เพื่อลดการสะสมของเสมหะนะคะ และลดโอกาสการติดเชื้อค่ะ ค่ะและสำหรับ 6 อาการนะคะ ที่ผู้ป่วยเจาะคอต้องรีบไปพบแพทย์ค่ะ 1 นะคะ เมื่อมีอาการหายใจเหนื่อย หายใจลำบากค่ะ 2 นะคะ มีการติดเชื้อบริเวณแผลเจาะคอค่ะ 3 นะคะ ท่อเจาะคอชั้นนอกค่ะ หลุดออกจากลำคอนะคะ ต้องรีบพาผู้ป่วยไปโรงพยาบาลค่ะ 4 นะคะ ท่อเจาะคอชั้นในหายนะคะ หรือใส่กลับเข้าไปไม่ได้ค่ะ 5 ค่ะ มีเลือดออกจากท่อเจาะคอนะคะ 6 นะคะ มีอาการไอและมีเสมหะมากผิดปกติค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่น้องก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ดูแลนะคะ โดยเฉพาะผู้ดูแลมือใหม่นะคะ ฝากติดตามฝากแบ่งปันคลิปดีๆนี้ให้กับผู้อื่นด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ